หน่วยที่ 7 การทำงานกับเลเยอร์และสร้างตารางสี บทนำ โปรแกรม PageMaker สามารถใช้งานโดยผ่านเลเยอร์ ซึ่งช่วยให้การทำงานกับอ็อบเจกต์ต่างๆ เป็นไปด้วยความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้น รวมถึงการสร้างตารางสี ซึ่งเนื้อหาในหน่วยนี้จะกล่าวถึงเริ่มต้นสร้างเลเยอร์ ซ่อน แสดงอ็อบเจกต์บนเลเยอร์ การย้ายอ็อบเจกต์ไปอยู่บนเลเยอร์อื่น การเปลี่ยนลำดับเลเยอร์ การล็อกเลเยอร์ การสร้างสีใหม่เก็บไว้ใช้งาน เป็นต้น 7.1 เลเยอร์ เลเยอร์หมายถึงการแบ่งส่วนการทำงานของอ็อบเจกต์ เปรียบเสมือนแผ่นใสที่ช่วยในการทำงานกับอ็อบเจกต์ต่างๆ เป็นไปอย่างอิสระมากยิ่งขึ้น เมื่อเลือกเลเยอร์ใดๆทำงานในโปรแกรม PageMaker จะเป็นการทำงานเฉพาะอ็อบเจกต์ที่อยู่ภายในเท่านั้น เมื่อสั่งงานต่างๆ ไม่มีผลกระทบต่อการทำงานกับส่วนอื่น ความสามารถดังกล่าวพบได้ในโปรแกรมกราฟิกทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นโฟโต้ชอป หรืออะไรไม่รู้ 7.1.1 7.1.1 การสร้างเลเยอร์ การทำงานกับเลเยอร์ต้องปิดเลเยอร์พาเลตขึ้นมาก่อน จากนั้นจะปรากฏเลเยอร์ขึ้นมาบนพาเลตเลเยอร์ ในการสร้างเลเยอร์ใหม่สามารถทำได้มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเมนู Windows
รอก่อน
Show Layer หรือกดปุ่ม F8 2. จะปรากฏเลเยอร์พาเลตขึ้นมา เลเยอร์มาตรฐานที่โปรแกรมเตรียมไว้จะมีชื่อว่า Default
อืม
เมื่อต้องการสร้างเลเยอร์ใหม่ให้คลิกปุ่ม
ปุ่มสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมค้างไว้ และเลือกคำสั่ง New Layer หรือคลิกปุ่ม
นี่ไง
Default ที่อยู่ทางด้านล่างพาเลต 3. จะปรากฏ Dialog Box New Layer ขึ้นมาใน Name ให้พิมพ์ชื่อเลเยอร์ใหม่ที่ต้องการสร้าง 4. ที่ช่อง Color ให้เลือกสีของรูปสี่เหลี่ยมที่ต้องการ เมื่อนำเมาส์ไปคลิกเลือกอ็อบเจกต์ที่อยู่ในเลเยอร์นั้นๆ คลิก 5. คลิกปุ่มโอเค 6. จะปรากฏเลเยอร์ใหม่ขึ้นมาตามชื่อที่กำหนด 7. สามารถสร้างอ็อบเจกต์ไว้ภายในเลเยอร์ได้ตามต้องการ 8. สร้างเลเยอร์ใหม่โดยดำเนินการตามขั้นตอนที่ 2-5 พร้อมทั้งสร้างอ็อบเจกต์ต่างๆ เพิ่มเติม โดยปกติที่ช่อง Color โปรแกรมจะกำหนดสีของรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาให้โดยอัตโนมัติ หากต้องการเปลี่ยนสีหรือชื่อของเลเยอร์ใหม่ ก็สามารถทำได้เพียงแค่ดับเบิลคลิกที่เลเยอร์ที่ต้องการ จากนั้นจะปรากฏ Dialog Box Layer Options ขึ้นมาเพื่อให้ปรับเปลี่ยนค่าต่างๆได้ตามต้องการ ในกรณีที่ต้องการสร้างเลเยอร์อย่างรวดเร็วโดยไม่กำหนดค่าใดๆ สามารถทำได้โดยให้กดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วจึงคลิกปุ่ม Default จากนั้นจะปรากฏเลเยอร์ใหม่ขึ้นมา 7.1.2 ซ่อน แสดง Object บนเลเยอร์ เมื่อสร้างเลเยอร์และ Object ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว หากต้องการซ่อน Object ในบางเลเยอร์ลงไป เพื่อให้เห็นข้อมูลในเลเยอร์อื่น ๆ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกสี่เหลี่ยมทางด้านหน้าของเลเยอร์ที่ต้องการซ่อนโดยคลิกไม่ให้ปรากฏสัญลักษณ์รูปตา Object ทั้งหมดที่อยู่บนเลเยอร์ที่เลือกจะถูกซ่อนไว้ ในที่นี้จะคลิกเลือกเลเยอร์ 2 รูปแมว 2. คลิกสี่เหลี่ยมทางด้านหน้าเลเยอร์อีกครั้งจะปรากฏสัญลักษณ์ของรูปตาขึ้นมา แสดงว่าเลเยอร์นี้ไม่ได้ซ่อนไว้ 7.1.3 การย้าย Object ไปอยู่บนเลเยอร์อื่น เมื่อสร้าง Object ไว้ผิดเลเยอร์ สามารถสลับตำแหน่งของ Object นั้นๆ ไปอยู่ในเลเยอร์ใหม่ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องลบ Object ดังกล่าวทิ้งไป มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเลือก Object ที่ต้องการย้ายเลเยอร์ ในที่นี้เลือกรูปภาพผู้หญิง 2. คลิกรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านท้ายของเลเยอร์ 7.1.3 การสร้างการย้าย Object ไปอยู่บนเลเยอร์อื่น เมื่อสร้าง Object ไว้ผิดเลเยอร์ สามารถสลับตำแหน่งของ Object นั้นๆ ไปอยู่ในเลเยอร์ใหม่ได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องลบ Object ดังกล่าวทิ้งไป มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเลือก Object ที่ต้องการย้ายเลเยอร์ ในที่นี้เลือกรูปภาพผู้หญิง 2. คลิกรูปสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านท้ายของเลเยอร์ 3. ลากเมาส์เคลื่อนย้ายไปยังเลเยอร์ใหม่ที่ต้องการ 4. จากนั้นปล่อยเมาส์ Object ที่เลือกไว้ก็จะถูกเปลี่ยนไปอยู่เลเยอร์ใหม่ทันที เมื่อคลิกเลือก Object ในเลเยอร์ใดๆ จะเป็นการเปลี่ยนไปทำงานกับเลเยอร์นั้นโดยอัตโนมัติ 7.1.4 เปลี่ยนลำดับเลเยอร์ เมื่อสร้างเลเยอร์ใหม่จะปรากฏซ้อนทับขึ้นมาทางด้านบนเสมอ ทำให้อ็อบเจกต์ของเลเยอร์ที่อยู่ทางด้านล่างถูกซ้อนทับด้วยอ็อบเจกต์ของเลเยอร์ที่อยู่ทางด้านบนด้วย หากต้องการเปลี่ยนลำดับของอ็อบเจกต์ทั้งหมดที่อยู่ในเลเยอร์ให้อยู่ทางด้านบนหรือด้านล่าง มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเลือกเลเยอร์ที่ต้องการย้ายตำแหน่งค้างไว้ ในที่นี้เลือกเลเยอร์ 3 2. ลากเมาส์เคลื่อนย้ายมายังตำแหน่งใหม่ที่ต้องการ โดยในที่นี้ย้ายไปเป็นเลเยอร์ล่างสุด 3. เมื่อปล่อยเมาส์เลเยอร์ที่เลือกไว้จะถูกเปลี่ยนตำแหน่งไปทันที 4. อ็อบเจกต์ทั้งหมดที่อยู่ในเลเยอร์ 3 จะถูกย้ายเปลี่ยนลำดับไปอยู่ทางด้านล่างสุด 7.1.5 การล็อกเลเยอร์ ในกรณีที่สร้างหรือจัดวางอ็อบเจกต์ที่อยู่ในเลเยอร์ใดๆเรียบร้อยแล้ว หากไม่ต้องการการทำงานกับอ็อบเจกต์อื่นๆในเลเยอร์ดังกล่าว สามารถล็อกเลเยอร์นั้นๆไว้ได้ มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกด้านหน้าของเลเยอร์ที่ต้องการล็อก ในที่นี้เลือกเลเยอร์ 3 ให้ปรากฏเป็นรูปสัญลักษณ์ขึ้นมา 2. อ็อบเจกต์ทั้งหมดที่อยู่ในเลเยอร์ 3 จะถูกล็อกไว้ทันที ซึ่งจะส่งผลทำให้สามารถคลิกเลือกเพื่อทำงานใดๆได้เลย และให้คลิกที่สี่เหลี่ยมอีกครั้งเพื่อยกเลิกการล็อกเลเยอร์ 7.1.6 การลบเลเยอร์ เมื่อไม่ต้องการใช้งานอ็อบเจกต์ที่อยู่ในเลเยอร์ใดๆ สามารถลบเลเยอร์นั้นๆทิ้งได้ แต่สำหรับเลเยอร์ Default ซึ่งเป็นเลเยอร์สามารถที่โปรแกรมเตรียมไว้จะไม่สามารถลบออกไปได้มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเลือกเลเยอร์ที่ต้องการลบ โดยในที่นี้เลือกเลเยอร์ 2 2. คลิกปุ่มสามเหลี่ยมค้างไว้และเลือกคำสั่ง Delete ชื่อเลเยอร์ คลิกปุ่ม Recycle ที่อยู่ทางด้านล่าง 3 จะปรากฏ Dialog Box Delete Layer ขึ้นมา ให้คลิกเลือกรูปแบบการลบเลเยอร์โดยมีรายละเอียดดังนี้ Move Item to ลบเฉพาะเลเยอร์ ส่วน Object จะถูกย้ายไปยังเลเยอร์ที่กำหนดไว้ทางด้านหลัง Delete Item on all Page from Layer ลบเลเยอร์และ Object ทั้งหมดที่อยู่ในเลเยอร์ออกไป 4. คลิกปุ่มโอเค 5. Object ที่อยู่ในเลเยอร์จะหายไป ในกรณีที่ต้องการลบเลเยอร์พร้อมทั้ง Object ทั้งหมดที่อยู่ในเลเยอร์ออกไป สามารถทำได้อย่างรวดเร็วด้วยการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้ แล้วคลิกปุ่ม Recycle Object และเลเยอร์ที่เลือกไว้จะถูกลบออกไปทันที 7.1.7 การรวมเลเยอร์ หลังจากจัดการกับอ็อบเจกต์ที่อยู่บนเลเยอร์เรียบร้อยแล้ว ในการรวมเลเยอร์ทั้งหมดด้วยกันจะส่งผลให้อ็อบเจกต์ทั้งหมดกลายเป็นเลเยอร์เดียวกัน มีขั้นตอนดังนี้ 1 กดปุ่มชิฟต์ค้างไว้ เพื่อเลือกเลเยอร์ที่อยู่ติดกัน หรือกดปุ่มคอนโทรลค้างไว้เพื่อเลือกเลเยอร์อย่างอิสระ 2 คลิกเลเยอร์ที่ต้องการใช้เป็นหลักในการรวมเลเยอร์ โดยทางด้านหลังของเลเยอร์ปรากฏเป็นรูปดินสอขึ้นมา 3 คลิกปุ่มสามเหลี่ยมค้างไว้ และเลือกคำสั่ง Merge Layer 4 อ็อบเจกต์ในเลเยอร์อื่น ๆ จะถูกรวมเข้าเป็นเลเยอร์เดียวกัน เลเยอร์อื่นที่เลือกไว้ก็จะถูกลบไปด้วย 7.2 ตารางสี Color Palette จะช่วยในการตกแต่งจัดการกับสีเป็นไปด้วยความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งการทำงานดังกล่าวเปรียบเสมือนกับการสั่งงานทางเมนู Element Fill and Stroke แต่ตารางสีจะเป็นการกำหนดสร้างสีสามารถเพื่อเก็บไว้ใช้ในการทำงาน ซึ่งช่วยทำให้ประหยัดเวลาไม่ต้องกำหนดรายละเอียดหรือสั่งคำสั่งในการปรับเปลี่ยนสีของอ็อบเจกต์นั้นบ่อยๆ 7.2.1 รู้จักกับ Color Palette ในกรณีที่กำหนดค่าสีให้กับอ็อบเจกต์เพียงชิ้นเดียว อาจสั่งงานผ่านทางคำสั่ง Element Fill and Stroke ได้โดยตรง แต่สำหรับงานที่มีรูปแบบที่แน่นอน เช่น การจัดทำหนังสือที่ต้องมีเส้นหรือลูกศรชี้ประกอบขั้นตอน การสร้างตารางที่มีการไล่ระดับสี หรือการกำหนดเส้นคั่นระหว่างหัวข้อต่างๆ การใช้งาน Color Palette จะช่วยเอื้ออำนวยให้สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยเริ่มแรกจะต้องเปิด Color Palette ขึ้นมาใช้งานก่อน มีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเมนู Windows Show Color หรือกดปุ่ม Ctrl J 2 จะปรากฏ Color Palette ขึ้นมาทันที ซึ่งสีมาตรฐานที่โปรแกรมเตรียมไว้ให้ใช้งานประกอบด้วย Red สีแดง Blue สีน้ำเงิน Magenta สีม่วงแดง Black สีดำ Green สีเขียว Yellow สีเหลือง ในขณะทำงานจะดูค่าสีในรูปแบบ RGB แต่การที่จะนำการไปส่งโรงพิมพ์จะต้องกำหนดให้เป็นไฟล์ CMYK ก่อน ซึ่งจะทำให้ผลงานที่ได้มีความถูกต้องตรงกับค่าสีที่ต้องการ
7.22 การสร้างสีใหม่เก็บไว้ใช้งาน เมื่อเปิด
พาเลต
Color Palette ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่าสีมาตรฐานที่ใช้โปรแกรมเตรียมไว้ มีเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น หากต้องการสร้างสีใหม่เพื่อเก็บไว้ใช้งาน สามารถทำได้ มีขั้นตอนดังนี้ 1 คลิกปุ่มสามเหลี่ยมค้างไว้เลือกคำสั่ง New Color
แล้วก็บอกว่าอืม
ที่อยู่ด้านล่างก็ได้เช่นกัน
อืม
2 จะปรากฏไดอะล็อก Color Option ขึ้นมา ให้พิมพ์ตั้งชื่อสีใหม่ลงในช่อง Name 3 เลือกชนิดของสีจากช่อง Type Spot ค่าของสีนั้นโดยไม่มีการผสมจากสีอื่น Process เกิดจากการผสมของสีอื่น Tint เกิดจากการปรับระดับความเข้มจางของสี
อืม
4 เลือกรูปแบบของสีจากช่องโมเดล RGB การผสมของสีแดง เขียว และน้ำเงิน HLS เกิดจากการปรับแม่สี ความสว่าง และความอิ่มตัวของสี CMYK เกิดจากการผสมของสีฟ้า ม่วงแดง เหลือง และดำ 5 เลือกผสมสีตามค่าสีที่ต้องการ โดยค่าสีที่ได้จะปรากฏขึ้นมาในสี่เหลี่ยมด้านบน 6 คลิกปุ่มโอเค 7 จะปรากฏสีใหม่ขึ้นมาตามรายละเอียดที่ได้กำหนดไว้ 7.2.3 การใส่สีให้กับ Object เมื่อสร้างสีใหม่ที่ต้องการขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ในการกำหนดสีดังกล่าวให้กับ Object ใด ๆ มีขั้นตอนดังนี้ 1 เลือก Object ที่ต้องการปรับเปลี่ยนสี 2 คลิกปุ่มเพื่อเลือกปรับค่าสีของส่วนประกอบต่าง ๆ ได้ดังนี้ ปรับเฉพาะสีเส้นขอบ ปรับเฉพาะสีพื้น ปรับสีเส้นขอบและสีพื้นในเวลาเดียวกัน 3. เลือกสีที่ต้องการกำหนดให้กับส่วนประกอบที่เลือกไว้ โดยหากเลือก None ส่วนประกอบที่เลือกไว้ก็จะไม่ปรากฏขึ้นมา แต่หากเลือก Paper ส่วนประกอบที่เลือกไว้จะเป็นสีขาว 4. เลือกปรับระดับความเข้มจางของสีจากช่อง Tint เพื่อเพิ่มได้ตามต้องการ โดยเปอร์เซ็นต์น้อยสีจะมีความเข้มลดลง 5. Object ที่เลือกก็จะมีค่าเปลี่ยนแปลงไปตามที่กำหนดไว้ โดยในนี้ถูกเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีแดง 7.2.4 การแก้ไขสีที่สร้างขึ้น เมื่อกำหนดสีให้ส่วนประกอบต่างๆของ Object เรียบร้อยแล้ว หากเห็นว่าค่าสีที่สร้างไว้ยังไม่พอใจ สามารถปรับเปลี่ยนสีที่สร้างไว้ได้ มีขั้นตอนดังนี้ 1. ดับเบิลคลิกเลือกสีที่ต้องการแก้ไข โดยในนี้เลือก ทราย 2. จะปรากฏ Dialog Box Color Option ขึ้นมา ให้กำหนดรายละเอียดต่างๆได้ใหม่ตามต้องการ ดูเพิ่มเติมจากหัวข้อสร้างสีใหม่ในการใช้งาน 3. คลิกปุ่มโอเค 4. Object ทั้งหมดที่มีในการทำงาน กำหนดสีดังกล่าว ก็จะมีค่าสีเปลี่ยนแปลงโดยอัตโนมัติ 7.2.5 การลบสีที่สร้างไว้ เมื่อไม่ต้องการใช้สีแล้วสามารถลบสีนั้นออกไป เพื่อให้เลือกเฉพาะสีที่จำเป็นต่อการใช้งานได้ ซึ่งการทำงานดังกล่าวจะให้ Color
พาเลท
Palette มีปริมาณสีลดลง และช่วยให้ไม่เกิดความสับสนในการกำหนดสีใน Object แต่ละชิ้น 1. คลิกเลือกสีที่ต้องการลบ โดยในนี้เลือก Green 2. คลิกปุ่มสามเหลี่ยมค้างไว้ และเลือกคำสั่ง Delete ชื่อสี หรือปุ่มถังขยะที่อยู่ทางด้านล่าง 3. จะปรากฏ Dialog Box Adobe
เพจเมกเกอร์
PageMaker 7.0 ขึ้นมา หากต้องการลบสีที่เลือกไว้ ให้คลิกปุ่มโอเค สีที่เลือกไว้ Green จะถูกลบหายไปจาก Color Palette 7.2.6 การนำสีจากไฟล์อื่นมาใช้งาน ในกรณีที่ได้รับไฟล์งานใดๆ แล้วต้องการนำค่าสีที่ได้กำหนดไฟล์งานนั้นมาใช้งาน ก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องสร้างสีดังกล่าวขึ้นมาใหม่ ซึ่งจะช่วยให้ประหยัดเวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกปุ่มสามเหลี่ยมค้างไว้ และเลือกคำสั่ง Import Color จะปรากฏ Dialog Box Import Color ขึ้นมา 2. เลือกตำแหน่งที่ใช้ในการจัดเก็บไฟล์พิมพ์จากช่อง Login 3. ดับเบิลคลิกไฟล์ที่ต้องการนำสีมาใช้งาน 4. จะปรากฏสีเพิ่มขึ้นมาใน Color Palette 7.2.7 การจัดเก็บตารางสีไว้ในโปรแกรม เมื่อต้องการจัดเก็บสีทั้งหมดเข้าไว้ในโปรแกรมเพื่อใช้งานในครั้งต่อไป หากต้องการนำสีมาใช้งาน สามารถเปิดเรียกใช้งานจากโปรแกรมโดยตรง โดยไม่ต้องอาศัยไฟล์งานอื่นๆ สามารถทำได้ขั้นตอนดังนี้ 1. คลิกเมนู
Utility
Utility
อืม
Plugin
อืม
ที่อะไรเนี่ยมองไม่เห็น
Create Color
Create Color Library จากนั้นจะปรากฏ Dialog Box
อืม Create
Create Color Library ขึ้นมา พิมพ์ตั้งชื่อห้องสีลงในช่อง Library Name
อืม
3. คลิกปุ่ม Save เพื่อบันทึกสีทั้งหมดในไฟล์งานนั้นๆ เก็บไว้เป็นห้องสมุดสี 4. เมื่อเปิดไฟล์ใดๆขึ้นมา แล้วต้องการนำสีดังกล่าวมาใช้งาน สามารถทำได้โดยให้คลิกปุ่มสามเหลี่ยมค้างไว้เลือกคำสั่ง New Color หรือคลิกปุ่มที่อยู่ทางด้านล่าง 5.
ที่ช่องไลบรารี
ที่ช่อง Library ให้คลิกเลือกชื่อของห้องสีที่สร้างไว้ 6. จะปรากฏ Dialog Box Color Picker ขึ้นมาให้คลิกเลือกสีที่ต้องการนำเข้ามาใช้งาน 7. คลิกปุ่มโอเค จากนั้นกลับสู่ Dialog Box 8. คลิกปุ่มโอเค 9. สีที่เลือกไว้จะปรากฏเพิ่มขึ้นมา Color Palette ของไฟล์งานใหม่